นนะครับ ขอบคุณที่ นำมาอันนั้นก็ไอติมก็ทานฟรีนะครับร้านละมุนก็ทานฟรี ร้าน น้ำ ของน้องเบนก็ทานฟรี แล้วคุณจุ้งเสียตังค์นะครับอันนั้นต้องซื้อ ร้านนี้ไม่ค่อยฟรี
อะไรนะเบลลี่เบลลี่ว่าไงนะ
นะครับ ไม่ค่อยฟรีเท่าไหร่
อะไรนะ จ้า โอเค
รู้เรื่อง ก็เชิญนะครับแล้วก็ฝาก ฝากผลงานของพระเอกผู้นำทีมงานนะครับ ซีรีส์ เร็วๆวัยนี้จะได้ชมกันแล้วนะครับเพชรประกายของพระเอกศรรามและซีรีส์ตอนนี้ที่ on air อยู่ช่องวันนางเอกตาสลีระแวงรักแผลแถดแถดและก็บทเพลงอีกมากมายของศิลปินในทีมงานนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าอย่าลืมตื่นมาปั่นโยกเพชรกับสามบอด้วย นะครับเพราะยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ฟังพร้อมๆกัน นะครับอีกสักครู่ครับเราก็จะให้ปี่พาทย์โหมโรงบูชาครู นะครับเก้าอี้ นะครับติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ ด้านหน้าประตู เข้าทางเดียวนะครับขอบคุณทั้ง พระเดชคุณหลวงพ่อนะครับกราบนมัสการ พระเดชคุณหลวงพ่อและเจ้าอาวาสวัดปรีดารามคณะกรรมการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลูกศิษย์นะครับอุบาสกอุบาสิกา พระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปที่ต้อนรับเป็นอย่างดีขอบคุณแม่ครู